สำหรับสมาชิกใหม่เนี่ยทำไมโค้ชให้เทรด เอ็ม สิบห้า หนึ่งเลยคือมันมีสัญญาณให้เราเข้าเทรดเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆเก็บเป็นกรอบนะคะทำกำไรให้ได้ระยะกรอบสั้นๆก่อน อย่างน้อยคือมีกำลังใจในการที่จะฝึกต่อ เพราะถ้าเกิดว่าเราไปให้บอกเอ้ยมือใหม่ยังไม่เคยเทรดเลยไปเทรดยาวๆถือกำไรพันสองพันสามพันจุดบางคนก็อาจจะไม่ได้อดทนถึงขนาดนั้นนะคะเก็บกำไรทีละโซนทีละกรอบนะคะให้มีกำลังใจในการเทรดไปก่อนหนึ่งกรอบก็คือเนี่ยสมมุติเนี่ยนะคะเราเข้าตรงนี้นะคะโซนหนึ่งก็คือจากราคานี้เนาะ support หนึ่งไปหาม่วงนะคะจากม่วงไปหา pivot อันนี้คือหนึ่งกรอบ จาก pivot ไปหา resistance ก็คือหนึ่งกรอบแต่ถ้าเกิดว่าเราได้ตั้งแต่ช่วงต้นๆจะถือกี่กรอบดีอะสามกรอบ สมมติกรณีถ้าเราไม่ได้ไม่ได้ต้นเทรนด์ใช่ไหมคะไม่ได้จาก divergence เรามาทีหลังเลยเพื่อนเก็บไปแล้วเรามาทีหลังเรามาเจอตรงนี้เราก็ต้องใช้เงื่อนไขเลยคะ G line เนาะเข้าแท่งนี้ใช่ไหมเอ่ย ที พี pivot เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะหลุด pivot ไปได้หรือเปล่า ทีนี้ราคาหลุด pivot ยืนเหนือ pivot ได้เราเข้า pivot แล้วก็ไป ที พี ที่ resistance หนึ่ง เพราะว่าอะไรคะ volume หนึ่งไปแล้ว volume สองกำลังจะตามไป แบบนี้นะคะ